วันทำงานในช่วงที่นักเรียนออนไลน์ ก็นั่งเฝ้าห้องบุคคล จนกว่าจะถึงเวลา สิบหกสามสิบ นะคะ ยาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย ต้นข้าวเหนียวเด้อเศร้าบาท
อ่ะเดี๋ยวพริกปิ้งไก่ก่อนข้าวเดียว
ซื้อปิ้งไก่ไปกินน้ำนะคะ ไปกินข้าวนองว่ามันกินข้าวปลา
จะลงเลี้ยวเลี้ยวขวาลงตรงนั้นนะ
ควานี่บ่คืนมาบ่ได้เออพอเป็นอย่างดอกคืนมาบ่ได้พี่สิเอารถไถพ่อพี่มาลากเอาดอก
ไว้เป็นยังไม่ได้
ได้อีกหนึ่งคอนเทนต์
เอารถไถมาลากบ่
อืม
ป้าพอกูปล่อยอะล่างนะคะ อืม
ก็ต้องไปขับเองพร้อมเด้ผู้สาวเราอยู่อ่ะ
อ๋อฉันขับเป็นนะคะ เวลคัมอ่างห้วยไร่
นี่ไง
ป้าสวยแท้ เยียงมาปูพี่
เอามันแดดแม่ตรงนี้มันโฮมแม่
เตี้ยเอาโอเคสัน
แม่นบ่วะโฮมอยู่นี่ล่ะ
คนใดๆแล้วค่อยชอบชุดครูสาวรักษ์มากนะคะ
<laughs>
พร้อมเนาะ
พร้อมมาก
เอาใส่ละอุปกรณ์ห้าว ครูสาวว่าน่ากลัวมาก สาวว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวป้า สารคือคือแม่ตู้นะมันนั่นคือแม่ตู้พาลูกหลานมาอันนี้
ขอให้
กินข่าวให้แต่โอ๊ยบรรยากาศมันได้เด้อ เลิศเลิศ
ปะ
โอเค
บรรยากาศมันเลิศนะวะถ้าเจ้าน้อยถัดจอบให้แอนมันรับของแล้วเดี๋ยวมันกระทุ่ม
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง มาปิกนิกค่ะอ่างห้วยไร่นะคะ
ได้ไหมฮิปโปอ่ะ นี่เด้ค่ะนี่ มีค่าอยู่ทางโคกเด้อ มันหน่วยน้อยหันบ่อึดแล้ว เอาสิเอามันหน่วยน้อย
โอ้เอ้าพี่ปองคือได้หน่วยใหญ่อยู่
เออดุนๆจังเห็น
บ่มีฉุนบ่อยู่หรอก ได้หลายแล้วบอกพี่ปอ
ถามบ่บ่ถามผู้สิมาลงซะก่อนบ่ทันได้ไปยามยามมันคุณ ก่อน
แถวนี้มันบ่ค่อยมีทอฟังฝุ่นเด้หนูค่อยมาก็ไปอ่านฟังฝุ่น
ทางไหน บ่อือ แสดงว่าทางนี้ทางอันควาย ทางวัวลงค่ะ
แมน มันบ่ค่อยมีเด้พี่ปอเบิ่งนั่นนี่
หลายบ่ทั้งนั้น
มองหนูลมหั่นล่ะ
ไปเฮ็ดทางเลยค่ะ
ไปย่างไปถือเกิบย่างไป
เอายิง <laughs> ไฟแสกเปียกน้ำอีเล็กไปไฟแสกเปียกน้ำ เอายิงเรียก
ได้มันสิได้อยู่ให้เสียซื้อ บี ที ซี หรือ เอ ที ซี เนี่ย
บี ที ซี
โอ้ใครเรียกกัน
บี ที ซี กับเป็นไซติงดอกตอนนั้น เป็น
อันนี้เอาไปให้พี่ปอบ่คะ
เป็นนั่งแต่ตูบมือ
ค่ะ
สิบ่ได้อะไร สิบ่ได้ถอดแต่ออยไฟบ่
ปาดเอาสนเกือบจักหน่อยเนี่ย
เออ ปาดเอาส่วนเกือบ
เด้ไม่อ้อยหนูถิ่มให้อยู่หั่นน่ะ
เขามาเก็บได้เป็นถุงบักใหญ่
เออเขาเก็บหอยอยู่
ใช่ติ
เออเฮ็ดได้อยู่
สายกูจะฟังยางมาทางนี้
เอายิงกระโซ่ไปปะเราก็ต้องโชว์บ้าง จุดขาย
จุดไก่โอ้บ่มีผู้ใดอยากแล้วล่ะเบิ่งสภาพข่อยเนี่ย
มันมาเนี่ยได้ยิง
ถ้าเขามาของแปลก
เออคนเฮาหันอย่าฝ้าวดูถูกมันเจ้าของ มันจะต้องติด มันจะต้องติดและลุกบึมบึม คอยดูนะ คอยดูกันเลย เอ้าพระเจ้าคือเฮ็ดอันทานเลิศแท้เฮ็ดเป็นฮอดสี่เหลี่ยม เอาไม่ทาน มันเป็นทานอีหลีอยู่บ่นี่มันคือเป็นสี่เหลี่ยมเล็ก มันโมแมนทานอัดดอกแต่ว่าเข้าเจ้าอัน เลิศ ทานก็เป็นสี่เหลี่ยม ถือถือเหล็กคีบนะ ถือเหล็กคีบทานไว้แต่ว่าใส่มือโอ๊ย ชีวิต วันนี้เราจะต้องได้จีหอยนะคะอันนี้เป็นทักษะพื้นฐานของดิฉันเองนะคะ ดิฉันเก่งอยู่แล้วเรื่องการก่อไฟ งานลูกเสือ
ระวังสายไหมนะคะ
โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นแจ่มจ้า สุขอุราเมื่อเรามาพร้อมหน้ากัน คืนวันนี้มีสุขปลดเปลืองทุกข์และความสำคัญเธอกับฉันนั้นมาเล่นรอบกองไฟไฟมันลุกไฟมันร้อนไม่อาทรความร้อนของไฟไฟจะลุกจะร้อนเพียงไหนสุขหรือไทยรื่นเริงเฮฮาสุขหรือไทยรื่นเริงเฮฮาป้าเขาไปจัดงานลูกเสือนะคะดิฉันจะจัดงานลูกเสือให้เขาอีกนะคะ อืมเนื่องจากโควิดนะคะป้าจะคือเก่งแท้นะคะฉันเก่งมากเลยนะคะสามารถจุดไฟติดวือๆเลย
น้องอีกระปูข้าวเหนียวจำ
บ้านอันนี้หลายเนาะ
บรรยากาศจีหอยริม
นี่เห็นอีกระปูเขานี่
อ่างห้วยไร่
กระสอบทานก็บ่ออกจากนี่เนาะ
อ้าวพี่ อันพี่ปอโทรหาหนู
เขาจียังสิบ่
อ๋อพิมพ์ลงไปเลยค่ะ
ยิง ยิงโอ้ย แล้วบัดที่นี่เขาสิเอาอีหยังมาจีอ๋ออัน
ตำบักหุ่ง
คือเห็นถืออันเล็กขีบอยู่
เออแม่นเขามีเหล็กขีบอยู่ในนั้นฉันถิ่มลงพุ่น
น้อง
ถือถือเหล็กขีบไว้แต่ว่ากระใส่มือคือกันมันจะไม่ระเบิดใส่หน้าฉันใช่ไหม
ไม
ไม่
่
ไว้ฉันอะ <laughs> ไปน้ำพี่ปอมืออันกินชาบูแล้วฉันละเป็นวัน อุ้ยอุ้ยสูฉันละเป็นตื่นดิ <laughs> ฉันเป็นตื่นดิ ฉันอยากมันระเบิดเว้ย บ่เคยเฮ็ดแหม หาเฮ็ดไปเด้อ
เอา กินเขาทงเนี่ยเขาเอิ่นกินเขาทง
บ่ มันต้องจีนานไหม
เอากับจนอันนั้นมันหลุด
เอามันบ่แม่นหอยเชอรี่ได้นี่นา
หอยเซอรี
ว่ายัง
จูบก็มี
หอย หอยปังเด้หอย
บ่แม่นหอยปังหอยเซอรี่หน่อย
บ่แม่นหอยเชอรี่
หอยจูบก็มี
นี่อันนี้บ่แม่นหอยเชอรี่เด็ดขาด
เอ้าบอก
อืมอันนี้บ่แม่นหอยเชอรี่เด็ดขาด
ค่ะกว้างๆขาวๆหอยเชอรี่ค่
หอยอะไรปะ
นี่บ่
ะ จ้าไม่มีหอยปังหรอกค่ะมันกลืนไปหมดแล้ว
จ้ามันน้อยอยู่
โดยตรง <laughs> ป้าฉันก็ไปเถียงมูนะคะ
หอยปังมันบ่มีหรอก
อืมคือแบบว่า
มันน้อยอยู่
เถียงแบบมั่นใจไปเลยนะคะ หอยเชอรี่ค่ะ
พี่ปอ คือบ่มีแกละยกรถเนาะ
ไปล่ะ
นั่นดีโอ้พี่ปอจิโชว์บ่
เบียร์เบียร์เบียร์
มันสุกเลยใช่ไหมนี่สุกสุกหรือยัง
ยังบ่สุกปากบ่ทันอ้าอยู่
พริกนิ้ว
นี่แม่อันแรกนี่แม่
ให้มันสุกๆมันสิเมาเห็ดเด้
ยิงยิงเอา
เออเมาเห็ดว่าซั่น
ยิงเอากล้องมาถ่ายอันมันมันกำลังออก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 
ได้ผู้ชายถอดเสื้อ
ผู้ชายผู้ชายอยู่ไหน
ปูน
เขาวานแห
แบกแหลงน้ำเลย
อ้ายผู้ชายแบกแหลงน้ำ ทางพี่เด้อมีเรามีเบียร์กินเด้อ เสียงสองเสียงสามไปดิ
พูด อัน
เอาเขาต้องเมื่ออะไรเลย
มันมันเด้อขอจะซื้อปลามาจี
ป้าพี่คนสิสืบป่า พอบักคำอยู่ใส่เนาะ
บรรยากาศนอกปลานิ่นปลาอย่างนอก
อืมป่านี่ป่าหน้าหน้านี่คุกกี่เท่าจังหน่อย
ปลาคอปลา
น้องปฏิว่าเอ้ยได้คอนเทนต์ใหม่นะคะกระเทยลิ้นแข็ง
มาหอยไปลงหลาด
เออกระเทยลิ้นแข็งลงไปนี่ว่า ได้คอนเทนต์ใหม่ไปเลยจ้า
ไปพอมันใหม่แล้วเย้งเอาออก
กิน <laughs> ได้เลยแม่นมอย่าย
เออออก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 ก็ได้อีกแล้ว
เอาตาออกไม่ได้เหรอ
ยิงอัน
นี่สิไม่เพชร
มีแนวจิ้มบ่ล่ะ
มีนี่ไงซ่อมอยู่ไหนซ่อม
ปานนั้น อ้าวซ้ำ
เอาซ่อมมา
คุณใส่สีหมอนคือกันคือกัน โอ้ปุ่นอ่ะเขาตอนกว้างขึ้นนั่นน่ะ
มาเอิญ
สัวหาเฮ็ดไปทั่วเด้อมันกินได้อีหลีบ่
กินได้หนูกินแล้ว
บ่ เอามันกินในอีหลีติ
เอา
ย่าย
ตาออก
ร้านใดบักฮุงไงเนี่ย
เอาตาออกบ่
เอาตาออก
ร้านใดตำบักฮุงบ่ยำเนี่ย
อันยาปากมันออกอัน
อะไรสุด
อร่อยไหมคะ
อืมอร่อยนะ
ให้ป้าชิมหน่อยค่ะ
เอาอร่อย ก็ยังกินข้าวอยู่อันทุ่งหน้านี่แหละ เอาแซ่บอยู่ ใส่ลองอีกอันเอาไปจีเนาะจีเราไปใส่กับอันไหนนะ จีเราไปกินกับอัน ป้าจะไม่ได้กินบรรยากาศนี้มาโดนโดนแล้ว ไม่ได้กินบรรยากาศแบบว่าเออนางจีหอยอยู่ข้างหนองป้าจำความได้ แต่หน่อยๆแต่หน่อยจนไง
ข่อยมักตากล้องเด้
ตากล้องฉันเลิศเด้อนั่งทายโกโกว่าเห็นฉันก็ดังว่าสัน
บ่
คนเมืองสี่ร้อยห้าร้อยวิวพุ่นเด้อ เนาะ
อันเด
โอ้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 มันได้กินบ่เนาะยายปอกินบ่
กินแล้วเนาะ
เบิ่งเบิ่งสิเอาให้กินเด้อ
เบิ่งท่าแล้วงมแหน่
นี่ พี่ปี้เอาซ้ำซ้อนน่ะ เอาตาออก
ไม่ก็ให้ยายปอเราทำเอาเอง
เออมือไผมือมันไดเข้มไผเข้มมันเข้มน้อยเข้มหลายก็มือไผมือมัน
อืม เอานี่เบิ่งเลย นี่เลิศอยู่ เอายายทำเอาเองใส่จาน
ยายพี่ปี้มื้ออื่นมื้ออื่นแต่งชุดสวยๆไปกินน้ำเย็นนะ
ยายปอแล้วเลิศ <laughs>
เอาไปหาไปหา
บ่เป็นหยังดอกโอ้ยเฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดคอนเทนต์สามตัวหนึ่งหอยสามตัวหนึ่งอีพ่อ
รับรับ
อีพ่อแล้วบ่ว่าดอก
ให้ว่าจับ
บ่ได้เตรียมพร้อมปานใดดอกแต่ว่ามีถุงถ่าน <laughs> มีเหล็กคีบ
เอาไว้ครั้งหน้านะคะดิฉันจะพาไปที่ไหนมาดูกันนะคะเราก็ไม่ได้ไปไหนเราก็จะเที่ยวรอบอำเภอเรานี่แหละนะคะบ๊ายบาย
มาค่ะกินมัน
เบิ่งหมาขี้กระตือกแตก เอาเถาว่าสิไปซักผ้า
อร่อยไหมพี่
เอาเล็กหวานอีหลี
แซ่บเด้ออันนี้แซ่บอีหลี
อืมมันหวาน มันบ่หยาบ
เออมันไม่หยาบเออมันหอยพอดีเนาะหอยมันพอดี
แม่นถ้าขายอยู่ตลาดคือเขาจะเอาเอาเอาหน่วยใหญ่เพราะว่าให้มันนั่นได้หลายมันได้เร็ว
เออมันเป็นเออแม่นมันจะเป็น
มันเฒ่าบัดนี้มันหยาบ
เออ
บ่
อันนี้น่ะเลิศหนูบอกแล้ว
อย่า อย่าให้ได้เฮ็ดเบื้องหลังอันเอาซ่อนงัดปาก <laughs>